ท่านแรกนะครับ ที่ได้เข้าสู่รอบ Thailand Final หรือว่า Thailand Qualifier นะครับ เป็น top 16 นะครับ
ใช่ ใช่
โอเค คนแรกนะครับ เอาเข้ามาเถอะสเตฟานโน
อันนี้นะคะทุกคนคือแชมป์เก่าปีที่แล้วนะแชมป์เก่าปีที่แล้ว final แชมป์ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็อ่าเป็นยังไงบ้างพี่โน
อ่าประเทศไทยว่าเดือดแล้วไปเวิร์โคตรเดือดด้วยความจริงใจมันไทยมากกว่าทุกประเทศการ
พอไปถึงแล้วสิ่งที่พี่โนรู้สึกว่าสิ่งที่พี่โนได้กลับมาแบบประทับใจหรือ หรือแบบมันได้ใจกลับมาคืออะไร
ครับอ่าสิ่งที่ผมได้นะครับ ก็มันเป็นข้อคิดที่เด็ดมาก
ค่ะ
ว่านักเต้นระดับโลกทุกคนล้วนมีเอกลักษณ์แล้วก็มีแนวที่ไม่เหมือนกัน
อืม
ก็รู้สึกว่าหลายคนที่ไม่มั่นใจตัวเอง อยากให้ลองฝึกจนรู้สึกมั่นใจแล้วก็เชื่อว่าแบบฉันทำได้เพราะว่าจากที่ดูนักเต้นระดับโลกทุกคนทุกคนล้วนมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็คนเก่งระดับโลกก็ไม่ใช่ว่าเป็นแบบแผนที่ทุกคนก็ล้วนมีเอกลักษณ์แล้วก็สไตล์ที่เหมือน
เออ เออ
ความคิดที่แบบรู้สึกว่าคนมันล้วนมีเก่งแล้วก็ออดิชั่นที่เราจะได้อีก
เออตบมือให้พี่สเตฟานโนเลยค่ะ เออเจสสล็อตค่ะ
อ่าเชิญครับ
ปีนี้มันตื่นเต้นยังไง มีโอกาสได้มาออดิชั่นแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
จริงจริงๆผมได้ไปออดิชั่นปีที่แล้วมาแล้วแต่ว่าไม่ไม่ติด
โอ้ โอ้
แล้วปีนี้ได้ได้มาแก้ตัวอีกรอบหนึ่งรู้สึกดีใจมากครับผม
เออแล้วขอความรู้สึกวินาทีนี้เลย ที่แบบแม่งเรียกชื่อแล้วเมื่อกี้
ปากสั่นแล้วก็ตอนนั้น
ที่เจษ identify ว่าตัวเองเนี่ยเต้นสไตล์อะไรไหมเหมือนเราสื่อสารให้เพื่อนๆฟัง
อ่าจริงๆ main style ผมเป็น locking ครับผมแต่ว่ารอบเมื่อกี้ที่เต้นไปผมเอา feel ตามเพลงครับถ้าเพลงมันมาฮิปฮอปผมก็เต้นฮิปฮอปถ้าเพลงมันมา
เออ
feel funk ผมก็เต้นฟังก์ครับ
เป็นคนที่สามนะครับของเราที่จะเข้ารอบไปนะครับ
ค่ะ
ชื่อนี้มันก็จะเป็น
อีกแล้วเหรอ
โอเคมาเลยเหอะเรดิโอ
เออนักเต้นมีเสียงเออเออ
เขาวุ่นวายกับผมแต่เช้าเลย
พี่น็อตวันนี้เมื่อวานไปกรุงเทพด้วย แต่ว่าไม่ได้ออ วันนี้มาออที่พัทยาเป็นไงบ้าง
พัทยามันกว่านะเผลอๆอะ
ปิดยาวมันอุ้ย
จริง
เทพพอแล้วนะเออ
อ้าวผมว่าคนคนที่นี่ผมว่า
เป็นไง
joy กว่ากรุงเทพผมว่าคนมีความแบบ
ตึงๆเนาะเออเออเออ
เนี่ยตึงๆแม่งจะต่อยกันด้วยตอน cypher
เฮ้ยเออ
เออ
เออเอาเอาตึงจัด
โอ้โหดีนะกูไม่ลง
อ่ะทีนี้บอกหน่อยว่าสิ่งที่พี่น็อตกำลังเต้นอยู่หรือ หรือที่ทำออกมาเนี่ยมันมีสไตล์อะไรไหม identify ตัวเองหน่อยไหม
เอาจริงผมว่าผมปลงมานานแล้วพี่เรื่องนั้นแหละ
อะไรนะ
ปลงมานานแล้ว
ออกลงลงมานานแล้ว
ใช่คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเป็นอะไรเหมือนกัน
อ่ะ
เพราะผมลองลองมาหลายหลายหลายสไตล์หลายหลายเต้นแล้วพี่ลำไยยังไปออดิชั่นเลยพี่ดูไม่แน่ไม่แน่งั้นไม่งั้นได้ข่าวไม่งั้นได้ข่าวอาจจะเป็นผมแทนแล้วนะเนี่ยจริงๆอะ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ค่ะค่ะอันนี้
และคนสุดท้ายของเราในวันนี้อ่าฮะนั่นก็คือเบลบี้บู
เอาแล้วอ่ะเอางี้กันดีกว่าสัมภาษณ์แบบนี้อายุเท่าไหร่เอามาเออชิดชิดปากนิดนึง
อายุสิบแปดค่ะ
โอ้โห แสดงว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเหมือนมีติดมีติดต่อหนูมาแต่ว่าอายุมันยังไม่ถึงก็เลยมาออดิชั่น
อายุไม่ถึงเออ this is your time ค่ะ this is your time
แต่ว่าถ้าออดิชั่นตั้งแต่ปีที่แล้วก็น่าจะไม่ติด
อะไรนะ
ถ้าออดิชั่นตั้งแต่ปีที่แล้วก็น่าจะไม่
อ๋อ ถ้าออดิชั่นตั้งแต่ปีที่แล้วก็นี่ไงนี่มันเป็นเวลาของหนูลูก หนูได้มีเวลาอีกหนึ่งปีเพื่อที่จะเติมเต็ม skill ขึ้นมาแล้วมายืนกันถึงตรงนี้ เออตบมือให้น้องตบมือให้น้อง รู้สึกยังไงของวินาทีที่เรียกชื่อเลยเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้แม่หูดับไปแล้วค่ะไม่ได้ยิน
เอาหูดังไปแล้ว แล้วคิดไหมว่าเป็นตัวเอง
ไม่คิดค่ะ
ไม่คิดเลยแล้วตอนที่เต้นอยู่มันรู้สึกไงตอนที่แบบกูไม่ไหวแล้วต้อง
ก็ คิดแค่ว่าแบบว่า มาจนถึงไทยเบรกแล้วก็มาไกลเกินกว่าที่คิดแล้วก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ
เออ
ก็ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกัน
เออเก่งมากเก่งมาก
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN